สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ กับช่องที่สอดแทรกสาระและความสนุกสนานบันเทิง วันนี้เรามีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับวลีเด็ดๆ คำคมเสียวๆฮาๆข้อความสุดเก๋สำหรับวันนี้นะคะ มอบให้กับคนที่ชอบทานกาแฟ บรรยากาศดีๆ ยิ่งถ้าได้นั่งทานกับคนรู้ใจแล้วแล้วก็ โอ้ยจะฟินมากเลย วันนี้เราจึงนำเสนอชื่อตอน แคปชั่นกาแฟ กาแฟนั้นใส่นม ส่วนเรานั้นใส่ใจ เคยเป็นกันไหมเอ่ย เวลาได้ทานกาแฟพร้อมบรรยากาศดีๆ แล้วได้ถ่ายรูปกำลังจิบชากาแฟสวยๆ เราก็อดที่จะอัพรูปลงในโซเชียลไม่ได้สักที อย่างนี้มันต้องมีแคปชั่นจิบชากาแฟควบคู่ด้วย เพื่อนๆว่าจริงไหม ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆวลีเด็ดๆตอนต่อไปนะคะ เมล็ดกาแฟต้องอาราบิก้า ส่วนคนตรงหน้าต้องคือเธอ ถ้ารักเขาแล้วไม่โอเค ลองมากินลาเต้กับเราไหม ไม่ได้ชอบกินกาแฟ แต่เราชอบแก รู้ยัง กาแฟดำคือโอเลี้ยง ถ้าไม่อยากเสี่ยงต้องมาเป็นแฟนเรา คาปูชิโน่ไม่มีฟอง ก็เหมือนคนที่เรามอง ไม่มีใจ เราคือกาแฟอเมริกาโน่ที่มีรักคำโตๆให้เธอ เราคือมอคค่ามาเป็นแฟนกันนะ รับรองว่าฟิน กินกาแฟมันขม แต่ถ้าเธอกินผม รับรองหวานนะ มีกาแฟกระป๋องเบอร์ดี้ แล้วเบอร์พี่น้องมีหรือยัง ดื่มกาแฟคนเดียวมาเหงา มาดื่มกับเราเอาไหม อเมซอนสตาร์บัคถอยไป หากใครสนใจมาเอาหัวใจพี่ได้เลย คาปูชิโน่ต้องหวานมัน ลองมาเป็นแฟนเลยละกัน จะติดใจ อากาศหนาวต้องกินกาแฟร้อน แต่ถ้าเธออยากมีคนอ้อน ต้องลองคบเรา จบไปแล้วนะคะกับแคปชั่นจิบชากาแฟที่เรานำมาฝากกัน จะว่าไปก็อยากได้กลิ่นหอมๆของเมล็ดกาแฟบ้างแล้วสิ ไปหาดื่มกาแฟอร่อยๆบ้างดีกว่า เพื่อนๆสามารถติดตามคลิปดีๆ แคปชั่นโดนๆ ได้ก่อนใคร หรือเพื่อนๆอยากได้แคปชั่นคำคมเรื่องไหน สามารถทักมาหาเราที่ ไลน์ แอดคำฮิตสุดซ่าไวโจนะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้เลยค่ะ รับรองเราจัดให้ตามคำขอของเพื่อนๆแน่นอน ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีข้อมูลดีๆวลีเด็ดๆอะไรมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ